ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ค่ะ มีความพร้อมใช่ไหมคะ
ความพร้อมของผมคือมันมีประเทศอยู่หลายสิบประเทศที่มีชื่ออยู่ขณะนี้ที่เราต้องประกาศออกไปมันมีความจำเป็นต้องประกาศออกไปแต่สุดแล้วแต่ว่าเขาจะส่งมาหรือเปล่า เพราะมีมาตรการของเราซึ่งเขารับได้ไหมใช่ไหมสถานการณ์ประเทศเขาเป็นอย่างไรนะอีกการหนึ่งก็คือว่า ไม่ใช่ว่าเราจะเปิดประเทศก็เปิดโคมครามมามันไม่ได้หรอกครับนะผมเข้าใจ ผมว่าผมคิดละเอียดหมดแล้วนะแต่ผมไม่อยากให้เอาไปพูดในเชิงที่ว่าติติงมันทุกเรื่องไปอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หรอกผมว่า50ประเทศหรือ40ประเทศแล้วแต่เขาไม่ได้มาทั้ง40ทีเดียวไม่ใช่หรือนั่นแหละท่านต้องเตือนตรงนี้
แต่วันนี้ก็เป็นสัญญาณดีที่ตัวเลขโควิดเนี่ยลดลงแล้ว
ก็ใช่ดิก็ผมก็ดูทุกวันน่ะ วันไหนถ้ามันสูงอยู่ผมก็เตือนไปสั่งการไปบอกให้ไปดูเรื่องวัคซีนไปดูเรื่องให้ดีนะบริหารจัดการให้ดีนะสิ่งสำคัญที่สุดคือวิถีชีวิตของประชาชนนะสำคัญที่สุดการใส่หน้ากากยังมีการพบปะพูดคุยกันโดยที่ลดหน้ากากลง ใช่ไหม ในบางพื้นที่ผมไม่ติเขาไม่ได้หรอก มันต้องใส่หน้ากากให้ถูกวิธีไม่เอาหน้ากากมาใต้จมูกเข้าใจไหมอ้วน แล้วเรียบเขาทำไมมาจากไหนน่ะ
ท่านนายกคะ
โควิดเหรอติดโควิดเหรอ
ท่านนายกคะทั้งโควิดทั้งน้ำท่วมและสถานการณ์การเมืองเองทำให้นายกมีความมั่นใจที่จะนำพาประเทศ
ยิ่งมีปัญหาผมยิ่งมีกำลังใจ นะ ยิ่งมีกำลังใจแล้วเรายิ่งกำลังใจจากประชาชน
ท่านนายกครับ ท่านนายกครับ
จากข้าราชการ ที่เขาร่วมมือกับผม
ท่านนายกครับวันนี้ท่านลงพื้นที่พร้อมกับพลเอกประวิตรด้วยครับ
ท่านนายกจะเห็นเขาดาวในช่วงปีใหม่ไหมคะการจัดเขาดาวในช่วงปีใหม่อะค่ะ
อะไรนะ
วันนี้ท่านลงพื้นที่พร้อมและพลเอกประวิตรก็ลงพื้นที่ด้วยเอง
แล้วยังไงอ่ะเป็นไงอ่ะมันจังหวัดเดียวกันหรือเปล่า
ก็เกรงว่าจะมีการนำไปเปรียบเทียบไหมครับ
ก็คุณเนี่ยไปพูดเองอ่ะ
นายกถึงเวลา
เขาก็ไปพร้อมกันก็ได้แต่เขาท่านเดินพร้อมผมไม่ได้เข้าใจเปล่า เธอเดินตามฉันทันไหม
ไม่ทันค่ะท่านนายกเดินเร็วค่ะ
ได้ครับ ถึงเวลาที่ประชาชนต้องตั้งมั่นตั้งสติและร่วมมือกับรัฐบาลมากน้อยแค่ไหนคะ
แน่นอนต้องร่วมมือกันให้มากขึ้นอยากได้อะไรก็ต้องร่วมมือนะนายกพร้อมให้ทุกอย่างอ่ะถ้าร่วมมือมันไปได้หมดทุกเรื่องโอเคไหมจ๊ะ
ท่านนายกได้เห็นแคนดิเดตของพรรคอื่นๆ แล้วความเป็นผู้นำของท่านนายก ท่านนายกสู้ได้ใช่ไหมคะในบรรดาแคนดิเดตคนอื่นๆที่เขาเสนอตัวเป็นนายกค่ะ
ปัญหาเยอะๆอย่างนี้แล้ว
ไม่ท้อไม่มีท้อ
ยัง สู้ต่อแม้ว่าดูมันเหมือนข้างหน้ามันจะมีอะไรก็ตามเรื่องข้อกฎหมายเรื่องอะไรนายก
อุปสรรคมันต้องมีปัญหาเรื่องอุปสรรคนั่นคือ
อืม
สิ่งที่เนี่ยผู้นำต้องแก้ไขปัญหา
อืม
ไม่งั้นจะเป็นทำไมผู้นำก็ต้องแก้ปัญหาแต่จะแก้ได้มากได้น้อยก็ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน
สถานการณ์การเมืองเป็นยังไงบ้างวันนี้มีความเคลื่อนไหวหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรนะครับพฤติการของการแข่งแย่งอำนาจกันเองก็ยังคงเดินหน้าต่อไปขณะที่การพยายามจะเอาผิดพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรในเรื่องต่างๆนะครับก็ยังคงเดินหน้าต่อไปล่าสุดมีเรื่องของคุณจาตุรนต์ฉายแสงนะครับอดีตรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทยหลังรัฐประหารปี 2549 ซึ่งไปยื่นเรื่องเอาผิดกรณีที่พลเอกประยุทธ์นะครับเคยมีการออกคำสั่งนะครับยึดพาสปอร์ตของคุณจาตุรนต์ไปนะครับแล้วมีรายละเอียดในทางกฎหมายซึ่งคุณจาตุรนต์ตรวจสอบแล้วเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ในการ ยึดพาสปอร์ตหนังสือเดินทางของคุณจตุรนต์นั้นจะทำให้พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรนั้นขาดคุณสมบัติในการเป็นรัฐมนตรีนะครับนี่คือสิ่งที่คุณจตุรนต์ไปยื่นที่ปปช.ให้วินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรขาดคุณสมบัติของการเป็นรัฐมนตรีแล้วก็รองนายกหรือนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปี 2560 หรือไม่นะครับมีรายละเอียดจำนวนมากนะครับที่พูดถึงการกลั่นแกล้งต่างๆนานาของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรนะครับที่น่าจะเป็นปมใหญ่ต่อไปในอนาคตอีกเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับนั่นคือเรื่องของคนของพลเอกประยุทธ์2คนนะครับหรืออาจจะพูดว่าคนของพลเอกประยุทธ์1คนและคนของพลเอกประวิตร1คนก็ได้คนที่1นะครับก็คือคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมชื่อปัจจุบันอดีตคือสนธิญาณหนูแก้วเนี่ยนะครับ โด่งดังในวงการสื่อเคยคุมสื่อใหญ่ค่ายบางนาปัจจุบันฉายาในวงกรคือต้อยท็อปนิวส์นะครับโดนคดีกปปส.มีส่วนในการก่อม็อบล้มการเลือกตั้งปี 2557 วันนี้นะครับศาลตัดสินแล้วว่าคุณสนธิญาณซึ่งปัจจุบันอายุ 59 เนี่ยมีความผิดจริงฐานเป็นกบฏนะครับกระทำการต่างๆซึ่งก็เกี่ยวพันกับการล้มล้างการเลือกตั้งในปี 2557 ทั้งสิ้นนะครับในสุดวันนี้นะครับศาลตัดสินต่อว่าให้คุณสนธิญาณนั้นต้องโทษนะครับจำคุกนะครับเป็นระยะเวลา ค่อนข้างนานนะครับในการตัดสินวันนี้นะครับก็กระทำความผิดตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสและสวร่วมกับนายสำราญรอดเพชรให้จำคุก1ปีเนื่องจากคำให้การเป็นประโยชน์เลยลดโทษให้เหลือ8เดือนนะครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือการลงโทษคราวนี้ไม่รอลงอาญารวมทั้งเพิกถอนสิทธิในการเลือกตั้ง5ปีด้วยส่วนคนที่หลุดนะครับคือพี่อีทนะครับเสรีวงษ์มณฑาเนี่ยหลุดไปนะครับสกลทีรองผู้ว่ากทมหลุดไปนะครับสมบัติธำรงธัญวงศ์นะครับ อดีตนักศึกษา 14 ตุลาซึ่งในวันที่ 14 ตุลาออกมาปราศัยว่าเสกสรรประเสริฐกุลเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับหลุดไปนะครับ ส่วนคุณสนธิญาณไม่หลุดนะครับโดนคุกไป 8 เดือนนะครับแต่ว่าในที่สุดแล้วนั้นได้รับการประกันตัวนะครับวางเงินประกันตัวเป็นเงินทั้งสิ้น 600,000 บาทนะครับศาลให้ประกันตัวไม่มีการกำหนดเงื่อนไขใดๆนะครับคุณสนธิญาณพอได้รับการประกันตัวนะครับทนายความก็เดินเรื่องนะครับคุณสนธิญาณก็เดินทางกลับทันทีไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับเรื่องนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าขณะที่คุณสนธิญาณซึ่งล้มเลือกตั้งนั้นศาลตัดสินให้จำคุก8เดือนแล้วได้ประกันตัววันนี้เพิ่งมีรายงานนะครับว่าไผ่ดาวดินซึ่งไม่เคยล้มเลือกตั้งเนี่ยนะครับโดนดำเนินคดีใหม่อีกคดีหนึ่งจากการสาดสีนะครับไม่แน่ใจว่าที่สตช.หรือที่ไหนแล้วก็ยังอยู่ในคุกอยู่นะครับขณะที่คุณสนธิญาเนี่ยคดีกบฏได้รับการประกันตัวไปเรียบร้อยนะครับส่วนคุณไพบูลย์นิติตะวันคนของพลเอกประวิตรนะครับก็มีข่าวดีนะครับนั่นคือการที่คุณไพบูลย์ยุบพรรคตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้ พรรคประชาชนปฏิรูปหรือคะแนนเสียงของคนที่เลือกพรรคประชาชนปฏิรูปเพราะชอบที่คุณไพบูลย์น้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับไม่มีผู้แทนในสภาเพราะคุณไพบูลย์ไปอยู่พรรคพลังประชารัฐแล้วก็เลื่อนชั้นเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอย่างรวดเร็ววันนี้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินนะครับว่าการที่คุณไพบูลย์ยุบพรรคตัวเองนะครับไม่ใช่เรื่องผิดเพราะเป็นการทำตามกติกาต่างๆพรบพรรคการเมืองนะครับส่วนข้อกล่าวหาว่าคุณไพบูลย์ยุบพรรคประชาชนปฏิรูปมีวาระซ่อนเร้นนั้นศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่มีหลักฐานว่าคุณไพบูลย์มีวาระซ่อนเร้นนะครับและเมื่อมีการยุบพรรคอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วคุณไพบูลย์ก็มีสิทธิ์ที่จะหาพรรคใหม่ภายในระยะเวลา 60 วันดังนั้นศาลบอกว่าคุณไพบูลย์ยุบพรรค ประชาชนปฏิรูปน้อมนำคำสอนนั้นถูกกระบวนการเมื่อ ยุบถูกกระบวนการคุณไพบูลย์ก็จำเป็นจะต้องหาพรรคใหม่ส่วนคนที่บอกว่าคุณไพบูลย์ไม่เคยมีชื่อเป็นสสบัญชีรายชื่อของพลังประชารัฐก่อนนั้นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเรื่องนี้เป็นคนละประเด็นกันนะครับจะเอามาเชื่อมโยงกันไม่ได้คุณไพบูลย์ก็ขอบคุณศาลรัฐธรรมนูญที่ให้ความเป็นธรรมกับคุณไพบูลย์หลังจากนี้ต้องจับตานะครับว่าจะเกิดโมเดลใหม่หรือไม่ไพบูลย์โมเดลซึ่งศาลรัฐธรรมนูญรับรองแล้วนั้นอาจจะเป็นบันไดขั้นแรกไปสู่การเปิดทางให้พวกสสพรรคเศษปัดเศษทั้งหลายเนี่ยครับยุบพรรคตัวเองแล้วเข้าไปอยู่พรรคการเมืองใหม่จะเป็นพลังประชารัฐจะเป็นอะไรก็ตามแล้วอัปเกรดตัวเองจากสสปัดเศษเป็นรองหัวหน้าพรรคตามแนวทางคุณไพบูลย์ซึ่งวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้บอกแล้วว่าทำได้นะครับซึ่งก็น่าจะนำไปสู่การยุบพรรคเล็กจำนวนมากแล้วก็จะได้เห็นกันว่าพรรคเล็กจำนวนมากที่ตั้งขึ้นนั้นใครเป็นคนหนุนหลังหรือว่าเป็นนอมินีของพรรคใหญ่พรรคไหนก็จะเปิดเผยกันทันทีนะครับ
ไปที่การเมืองสักนิดหนึ่งฮะเรา อดีตรองนายกเนี่ยมองหรือว่าวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมือง จะไปไกลถึงขั้นไหนอย่างไรแล้วก็เรื่องของการยุบสภาจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนอย่างไรเพราะโดยเฉพาะเรื่องของการเตรียมขยับไปสู่หมดเรื่องของการเลือกตั้งนะเรามองอย่างไรบ้างครับ
คือตอนนี้เป็นเรื่องการเมืองความจริงไม่อยาก พูดที่นี่เท่าไหร่นะแต่ว่าก็
อ๋อ สั้น
ผมคิดว่าความสับสนไม่ชัดเจน
ๆครับ
เกี่ยวกับ รัฐบาลจะอยู่นานเท่าไหร่การจะยุบสภาเมื่อไหร่ กำลัง ทำให้เป็นปัญหาต่อทุกฝ่าย โดยเฉพาะไม่เป็นผลดีต่อภาคเอกชนไม่เป็นผลดีต่อ ทางภาคธุรกิจและการฟื้นเศรษฐกิจของประเทศนะครับ ความขัดแย้งในรัฐบาลหรือในพรรคร่วมรัฐบาล หรือระหว่างนายกรัฐมนตรีกับพรรคร่วมรัฐบาลน่าจะต้องรีบมีการแก้ไข โดยเร็วนะครับโดยคำนึงว่า บ้านเมืองมีปัญหามากในหลาย หลายเรื่องนะครับ และต้องรีบแก้ไข แต่ว่าอันนี้ก็พูดในความหมายว่าเมื่อพลเอกประยุทธ์ยังเป็นนายกอยู่ก็ควรจะต้องหาทางแก้ไขปัญหา แต่ที่ผมมาร้องเนี่ยผมมาร้องเนื่องจากเห็นว่า พลเอกประยุทธ์นี่ความจริงควรจะขาดคุณสมบัติและไม่ควรเป็นนายกรัฐมนตรีผมหวังว่าการมายื่นเรื่องต่อปปช.เนี่ยจะทำให้เป็นตัวอย่าง และเป็นการป้องปรามการที่รัฐบาล หรือหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐจะใช้กฎหมาย ตามอำเภอใจ ไปกลั่นแกล้งไปปิดปากผู้ที่เห็นต่างจากรัฐบาลคดี ยกเลิกหนังสือเดินทางเนี่ยศาลปกครองได้ตัดสินว่าคำสั่งยกเลิกหนังสือเดินทางเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบ ด้วยกฎหมายและเป็นการเลือกปฏิบัติ ต่อผม ในระหว่างพิจารณาคดีได้ปรากฏหลักฐานว่า ผู้ที่สั่งให้มีการยกเลิกหนังสือเดินทาง คือนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรี การสั่งนี้เป็นการสั่ง โดยไม่ชอบก็คือไม่มีเหตุไม่มีข้ออ้าง ที่เป็นไปตามกฎหมาย จากคำตัดสินของศาลปกครองสูงสุด ก็ทำให้เชื่อได้ว่าหรือกล่าวได้ว่า นายกรัฐมนตรี ได้ใช้อำนาจ ในการ แทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ ของหน่วยราชการ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อประโยชน์ของตนเอง หรือผู้อื่น เข้าข่ายเป็นการ ฝ่าฝืนมาตรฐาน จริยธรรม อย่างร้ายแรง แล้วก็ยังเป็นการ ผมเชื่อว่าเป็นการผิดต่อ มาตรา 157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ เพราะฉะนั้นจากเรื่องนี้ก็ทำให้ผมมาร้องต่อปปช.เพื่อให้ไต่สวน ดำเนินคดี และส่งเรื่องไปยังศาลฎีกาเพื่อวินิจฉัย คุณสมบัติของนายกรัฐมนตรี และรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ จากการที่ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง ส่วนการดำเนินคดีทางอาญาก็จะเป็นเรื่องของ มาตรา 157